สวัสดีค่ะ สวัสดีเอฟซีช่องสาวนุ้ยบ้านผือหาของป่าเลยค่ะ บ่ได้ลงคลิปโดนเลยพี่น้อง คลิปนี้นะคะสิเป็นคลิปหาอีหรีด หาอุปกรณ์ก่อน มากับสารวุฒิคือเก่านะคะ อันนี้เขาเอิ้นว่าเฮ็ดหยังคุณ อุปกรณ์ตัวนี้เขาเอาไปเฮ็ดหยัง
หยังก็
อุปกรณ์ตัวนี้เขาเอาไปเฮ็ดอีหยัง
หาอีหรีด
หาอีหรีด <laughs> แล้วถ้ามึงว่าตัวนี้เราไปเฮ็ดแบบใดเด้อค่ะ บรรยากาศมื้อนี้ก็เอาไปไล่ตีงู ย่านคือกันเด้อพี่น้อง ได้แล้วปะ น่ะ เริ่มพี่น้อง คุณค่ะ
เอามาใส่
ว้าย เฮ็ดจั่งสิแนมเห็นคือหมู่เขามานี่ ผัดสายตาบอด โอ้ ใส่ใบตาล กล้วยมันขึ้นมา ให้พอ
เห็นบ่นั่นตัวอีหลีดนั่น
ให้อีหลีด
นั่นนั่น อีตัวอี
อ้าว <laughs> คนสายตาบ่ดีพี่น้องเอ้ย <laughs> อิ้ว เออ ถืกเขาด่าพร้อมเนี่ยนี่ นี่
ว่า โอ้ย อย่ามาไปตานกันพูนพุ่น แม่งว่าถืออยู่ ตานเนี่ยมันจะวิลีด
ว่าจะแม่น
ข้างหลัง
ส่อง ส่อง ส่องไฟก่อน ไว้ นี่ หายข้างหลัง
ข้างหลังนี่ตัวหนึ่ง
โอ้ ใจเย็นลูกพี่ ก็อย่าสิจมหลาย
พูน
นี่
เอามาจับอยู่นี่หลายอยู่ 14 15 บ่มานำแนว
สู้เอาหยังนะ
พูน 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 พูนอีหลีด
ไผวะ
เห็นบ่นั่น
ไผ
โอ้ย จับคอสีดอกว่านี่ นี่ นี่บ่นั่นน่ะ
ไผ
ได้พอปนมาเนาะกลุ่มมัน
เอาไหมพี่น้อง เอาไหม เฮามันมือใหม่
นั่นน่ะ เห็นบ่นั่น
เออ เห็น นี่ อย่าส่องไฟหนีเฮาติล่ะ นี่พี่น้อง
นั่น ตัวนึงนั่น บ่เห็นแต่หัวมันน่ะ
เห็น นี่เด้ นี่เด้ นี่ ส่องไฟหนีกันเว้ย โอ้ หลายอยู่พี่น้อง หลายหลาย เอาใส่ใบตาลกวนให้มันขึ้นมาเด้อค่ะ เอิ้นหา 15 16 <coughs> แม่เขามาจับอีหลีดให้อะ อีเฒ่าๆ ตาบ่ดี บ่อยากให้มานำ
เห็นยัง
เฮ้ย
นั่นน่ะ โอ้ย
โอ้ย
บ่ได้หรอก
เอ้า หลุดมือ โอ้
มันยังเห็นนั่น
เอาก็เขาเห็นเนาะ คนเฒ่า
อยู่หน้ารถ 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 มาเหอะ
บ่มีใบตาลแม่นบ่ ไปหาใบตาลแม่นบ่
นั่นแหละ ไปกินเลย
เออ
นี่ได้หลายเลย ได้หลาย
อีหลีดเป็นสัตว์ที่ขี้สงสัยน่ะ ลากใบตาลมา
ตัวหนึ่ง
ตัวใหญ่ อันนี้ไฟหนีเฮาไหม
ก็เห็นวงไฟบ่นั่น
เห็น แต่เห็นอีหลีด เนี่ย อีหลีด นั่น หลุดมือ
คุบยังคนละทาง ผู้หญิงโตอีก
<laughs>
เห็นยังน่ะ พี่ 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 เห็นอยู่พี่ พี่
ไห้เต้นอยู่ไส
พี่ ฮอดเขาของเจ้าของมับ
เฮ้ย แม่มันเข้ามาเมือง ไห้
พูน
อีหยังนี่ต้น โอ้ แมงมุม โอ้ แสงไฟหนีกันเลย
ลองเห็นแล้วมันเพื่อ
พี่น้อง นั่งสิแหละงานนี่ เบิดงาน สารวุฒิเขาก็สิกวาด กวาด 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 มันต้องมีใบตาลเด้อพี่น้อง ถ้าบ่มีใบตาล มันก็สิบ่ค่อยได้ ละว่าเด้ สารวุฒิละว่า ตัวนี้สองรอบสามรอบแล้วก็บ่ทันเห็นพอโตอยู่ แรกๆ ก็เห็นดีอยู่ บ่ได้เลี้ยง อีหลีธรรมชาตินะคะพี่น้อง ไอ้ เห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้ว ไอ้คือเห็นสามโต คือเห็นโตเดียว นี่พี่น้อง โอ้ ไผ
พูน มีไฟ ไฟยัง
ก็นี่ได้ในไฟ โอ้ ไม่ สั่งได้นะ ช่วงนี้
จับกะเฮ็ด มาตรฐาน
มือใหม่เนาะมือใหม่มือใหม่ว้าย
การจับอีหลี โอ้ตายเลยอย่างนี้
อย่ามาเสียงดังใส่นะ <laughs> ไอ้
พูนเต้นดองดองลูน
นั่นเห็นอีกแล้วพี่น้องเอามันคือบนหนีวะ
นี่พวกเขา
นี่ มันบนหนีเด้อพี่น้อง
การต้านเขาจุกมันท้าเธออย่างดี
นี่
ตัวหนึ่งอยู่ไหนก็ ที่ยางขามาครับ
พี่น้อง เห็นอีกแล้ว เห็นไหมนี่ อย่าเอาไฟหนีแม่ลูกพี่ นี่เขาขังไว้ในขุนี้เด้อพี่น้อง เงียงมึงเงียงมึง เงียงมึงเห็นเขียดเอ้าหายจ่อย
เขียด
เดี๋ยวเป็นโลแล้วนี่ เห็นเหรอ
แล้วก็ยังเขียดอยู่นี่เขียดอีโต๊ะไม่เขียดอีหน้า
เขียดอีน่า บ้านเฮาเอิ้นเขียดอีน่า
โอ้ ตัวนึงเจ้า
อุ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้อง นี่ นี่
เขียดต้อง
ทีมงานมาเรื่อยๆพี่น้อง หลังจากออกจากการล่าหนู นะคะเขากับเต็นไซอีลีทค่ะพี่น้อง ทุกอย่างคืออาหารธรรมชาตินะคะ นี่สลาวุธ
บ่ให้เขา
อุ้ยเชี่ยแม่
บ่ให้กิน
หนึ่งสองไอ้ยา ขุดได้อยู่อุ้ยจ้า อุ้ยยองยองยองนี่ พี่น้อง
อีรอ
อีรอ
มันเป็น
จี้รอมันมาท่านใส่เสือกักด้วยพี่น้องนี่นี่ นี่เห็นบ่
แซ่บคือกันครับเฮ็ดแล้ว
แสบคือกัน
ไปอย่าเรื่องหน้าต้นไหลตัวนึง
<laughs>
สองตัวสามตัวจับมันได้
อุ้ยจับเอาซอยกันติล่ะนี่
หุ่นตัวนึงอยู่หุ่นตัว
เออจับ จับอย่าพูดเออ
มาสั่งอีก
อย่าพูดอย่าพูด
ข้ามายังสั่งอีก
<laughs> อ้าวพี่น้องเดี๋ยวสิตั้งใจจับล่ะเพราะว่าครูต่อสู้ร้ายเหลือเกิน เดี๋ยวถามว่ามึงผลตอนถ่ายๆเด้อค่ะฮ้อนน้องพี่น้องผลปรากฏว่านี่ เย็นลมเย็นลมฝนมา ต่อไปหน่วยบ่จับแล้วเด้อค่ะ สิให้
ไม่เคยเนี่ยเป็นก็
คุณสลาวุธเขา ทั้งกวาดทั้งจับ ไม่ <laughs> จับไปถือซะเว้ยนั่น มึงยามึงยา
สองตัว
สองตัว
ให้เบิ่งไปแล้วมันสิหลุดมือ
<laughs> นี่พี่น้อง มันล่มมากพี่น้องมันอาจสิ
ลมมันมากเลย
เขาว่าถ้ามันล่มนี่เป็นอุปสรรคในการหาอีหลีแน่ นี่
มีตัวนี้
บ่าวต้อมบ่มีใบตาลเด้อพี่น้อง จับมือสด จับสดเลย
โอ้ย
สุดยอด นั่น เห็นบ่ จับสด
เก็บขี้เก่าเอาแหละครับ
อาศัยเสียงของหมู่ อาศัยเสียงหมู่
เกมเดียวคนแก่เกมเดียว เก็บขี้เก่าอย่างเดียว
โอ้โห นี่คือขุบดีแต่ว่าผู้บ่าวนี่แม่ นี่ นี่ อู้ หลายมือแท้
สองโซ่ตัวที่สามหาย
ขุบดีไว้หมอนี่แม่
อยากพอที่สี่สิบห้านะไอ้กูมัน
นะ โอเค เออ
นี่ต้องหลบเลย เบิ่งอื่นก็เดี๋ยวมาหลาย มันมาเหยียบมันยังอยู่ห่างอีก โอ้
ขู่แล้วก็กะว่า เอาขู่มาแบบกะว่าอีตรงบัดทง โอ้ อีหลีดบัดทง โอ้ย ขุบน้ำหมู่กันเด้อพี่น้องเอ้ย ยิบพี่น้อง
มันล่มเว้ย
มันล่ม
แล้วสิเปลี่ยนไม้แล้วค่ะพี่น้อง เปลี่ยนไม้แล้วค่ะ อู้ ล่ม ล่ม
นี่อากาศเดี๋ยวคนนี่
นี่ได้
เปิดให้พี่เหนือไทยเบิ่งนี่
ได้คือกัน ให้ปิวเปิดได้บ่ เปิดมันก็ออกซั่นว่า
เอ้ย บ่ออกดอก มันคุ้น
มันคุ้นคน อีหลีดเลี้ยง โอ้ โอ้ย ยะ
บ่อยู่ก็ทางหลังนั่นน่ะ นี่ที่ขอบ นี่ขอบทางนี่
เออ เอ้า มึงของเฮา มึงตู
ของเฮาบ่ได้ใส่ยาง บ่ได้
เปิดบ่ได้ เปิดบ่ได้ โอเค โอเค
เฮาบ่ได้ใส่ยาง
เออ
ที่เก่าบ่ได้
นี่คือว่าครับ มันล่มมาซื้อเลยนี่
เออ
มันล่มบางนึงนี่แม่
ไป เดี๋ยวเปลี่ยนไม้พี่น้องไป
บ่ มัน วันนี้มันเขามาจอดที่เขามันห้องอย่างดังเลย
เพราะว่าไม้หลังนี่บ่ค่อยขึ้นพี่น้อง เพราะว่ามันล่ม อีหลีเลยบ่ขึ้น แล้วอากาศฮ้อนๆ เอาๆ นี่ขึ้นดีคักเขาว่า อู้ สตางค์ สตางค์หมานบ่ สตางค์ก็มาเด้อพี่น้อง หมานบ่เยอะให้อีหลีโต โอ้ เอาไฟสายมานำ ให้อีหลี อยู่กับพ่อนะ สตางค์มากับเซียนหลังเด้อพี่น้อง ไปลุ้นกันต่อ สลาวุธกันกำลัง เร็ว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  นี่ นี่ ได้คือเก่า ตัวทีมงานนี่หลายเด้อพี่น้อง พี่ข้าวฝุ่นกับเซียนกาย ได้อีกแล้ว อีหลีแข็งตายแล้ว มันไปมันมันจังว่าล่ะ
จับหนึ่งก็ไม่มา
อ้าวอย่างไรก็ได้กินแล้ววะ ขู่เฮามันใหญ่โพด วันนี้เฮาออกค่ำแน่เด้อพี่น้อง ที่จริงเขาต้องออกเร็วกว่านี้เขาว่า แล้วก็มาประสบปัญหาลมนำ สตางค์ ไผอีหลีด บ่มีติ โอ้ย ว่าแต่คุบอีหลีด คุบเกิบ
ต้องเคยมาไต่อีหลีดนี่เลยเดียวบ่ต้อง เคยมาไต่อีหลีดเลยบ่ บ่ เออ ฝึกวิชาไป
เออ เรียนรู้ไปพร้อมกัน เรียนรู้ไปพร้อมกันกับหน่วยนี่ล่ะ สาวหน่วยนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เสียงฮ้องอย่างหลายเด้อพี่น้อง มันบ่ออกมา มันลม
เออ เศร้าเลย
เออ เริ่มฮ้อนแล้ว ลมเริ่มหายไปล่ะ เห็นบ่ตั้ง เห็นบ่ ไผ จับเถอะ นั่น จับ จับ โอ้ ตั้งมั่วว่ะ
จับ จับ
นี่ อุ้ย โอ้เจ อุ้ย นี่ ตกพี่น้อง เข้าบ้าน เข้าบ้าน อู้ ยังได้อยู่ ฝนตก คลิปนี้จบลงส่ำนี้ละค่ะ เดี๋ยวสิไปเบิ่งอยู่เฮือนว่าได้น้อยได้หลายปานใด อู้ ยังตกยังได้ เอา ไปไปไป เข้าเฮือน เข้าเฮือน ฝนตกก่อนพี่น้อง ถือว่าได้อยู่ปนหนึ่งน้อยๆ ไป คลิปนี้จบลงส่ำนี้ละค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวมื้อใหม่ไปใหม่ สวัสดีค่ะ